โดราเอมอนตอนนอนกลางวันบนสวรรค์
เฮ้ย
อ่ะเสียงอะไรเนี่ยเฮ้ยเสียงอะไร
แม่ครับ
เอ๋ย
เออบ้านข้างๆอ่ะเขาเริ่มปรับปรุงบ้านแล้วนะสิ
โอ้ยทนไม่ไหวแล้วนะ
รีบพาไปบ้านชิสุกะกันเถอะ
เออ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 
อะไรกันเนี่ย
ข้างบ้านเนี่ยเพิ่งซื้อเครื่องเสียงมาใหม่นะจ๊ะเปิดดังลั่นตั้งแต่ไกลหอเลยอะ
เจ๋ยมันช่วยไม่ได้อะนะ
ไปที่ลานว่างกันแล้วกัน
เอาก็เจออีกแล้วโอ้โหไม่ไหวอีกแล้วแบบนี้ไม่ไหวหูจะแตกเลย
รถคันนี้รับซื้อของเก่า
เออ
ทั้งจักรยานคอมพิวเตอร์ตู้เย็น
หนวกหู
มีแต่เสียง
ไหมครับ
โทรทัศน์
โอ้ยญี่ปุ่นนี่มันหนวกหูชะมัดเลย
นั่นนะสิอยากไปอยู่ที่เงียบๆจังเลย ฮะ ฮะ
ฮะ
เงียบเอ้ยจริงสิโดราเอมอน จำได้ว่านายมีแก๊สทำให้เมฆแข็งตัวใช่ไหม
เออเออฮะ
ใช่นั่นไงล่ะจะได้ขึ้นไปอยู่บนเมฆ
อ๋อเข้าใจแล้วล่ะ
จะเอาเมฆก้อนไหนดีนะ
ก้อนนั้นน่ะมันก็กว้างขวางดีนะ แก๊สทำให้เมฆแข็งตัว ฟูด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 เลย
ตอนนี้คงจะแข็งแล้วละมั้ง ลองเหยียบดูสิโอเคใช้ได้แล้วล่ะ
เหรออ่ะอ่ะอ่ะ เจ้าอ่าฮ่าฮ่า
ทั้งกว้างและเงียบดีจังเลย
ใช่ใช่ใช่จริงสิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะรอแป๊บหนึ่งถ้าเกิดเมฆโดนลมพัดลอยไปมันจะยุ่งนะ พันเอาไว้พันเอาไว้พันเอาไว้ เอาละ เท่านี้มันก็ไม่เคลื่อนตัวไปจากเมืองแล้วล่ะ
ชิสุกะจ้า
ฮะ อ้าวโนบิตะน่ะเอง
ขึ้นมาอยู่บนเมฆไหมล่ะ
ฮะ
เร็วๆเข้าสิ
อ๋อเหรอโอ้ ฮะ ว้าว
เชิญเลยครับ เชิญครับเชิ
เด้งดึงเด้งดึง
ญ
เออ สนุกจังเลย
憧れてるのよ。大好きになっちゃう人の白いお姫様。綺麗にならなくちゃね。他の誰よりも毎日お風呂に入って磨いているのよ。あのね。
เรามาปีนเนินเมฆกันเถอะนะ อะจุบโอ้ยเอาจ้าเอ้ยตกกลิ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 กโอ้ย
สนุกจัง
อยู่บนพื้นดินเนี่ยทำไม่ได้นะ เฮ้ยสนุกจังสบายจังเลย
ใช่เงียบสงบดีด้วย
โอ้
อย่างกับสวรรค์เลยแหละเนาะ
หืม สวรรค์เหรอ จริงด้วยทำให้เป็นสวรรค์จริงๆดีกว่า
แล้วสวรรค์จริงๆเนี่ยมันเป็นยังไงเหรอ
อ่าก็ช่วยสร้างน้ำพุสวยๆตรงนี้หน่อยได้ไหม
อ๋อได้เลยจะเอาน้ำพุนี่แก๊สสร้างน้ำพุ ได้แล้วนี่
แล้วก็สร้างวิหารเอาไว้บนเนินด้วย
เครื่องก่อสร้างอัตโนมัติ แค่ใส่แบบแปลนลงไปมันก็จะสร้างออกมาตามแบบเป๊ะเลย
โอ
โอ้
้
โอ้โห
ฮ่าเป็นไง ปั๊บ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 
สุดยอดเลย
ฮ่าฮ่าฮ่า
ฮะ จริงด้วยสิ <laughs> เพื่อเพิ่มบรรยากาศ เจอแล้วชุดแสดงละครเมื่อปีก่อน
เพื่อใช้ชีวิตบนสวรรค์อย่างมีความสุขสันต์ต้องเอาขนมกับเครื่องดื่มไปเยอะๆ กลับมาแล้วจ้า
ทุกอย่างสร้างเสร็จหมดแล้วล่ะ
ว้าว
โนบิตะจ๊ะ
จ้า
ชุดนี้เป็นไงบ้าง
โอ้โหสุดยอดเหมือนนางฟ้าจริงๆด้วย
อ่าเอาแล้วนะงั้นก็เครื่องสร้างสายรุ้งอัตโนมัติ
อ๋อ
โอ้
โอ้โห นกตัวน้อยๆก็มาดูยังไงก็สวรรค์แท้ๆเลย ได้สบายขั้นสุดยอด เจ้ย
โอ้แม่ก็นั้นแปลกๆนะคะ
ใช่อยู่ที่เดิมมาตั้งหลายชั่วโมงแล้วไม่ยอมขยับไปไหนเลย
นี่มันเกิดอะไรขึ้นล่ะเนี่ย
อ๋อน่าสงสัยอยู่นะเนี่ย
เฮ้ยดีละฉันจะลองทดสอบด้วยไอ้นี่ดูแล้วกันจ้า
ฮะ
โอ้ย จะเออ
อะอะไรกันแล้วเนี่ย
อ๋ออ๋อ
ใครใครทำ
อ๋อใจแอนกับไซเดโอนี่
เฮ้ยจริงๆเลย นี่เอาคืนไป
ฮะเอ้ยโอ๊ย
อ๋อ โอ้ยเจ็บ ฮะฮะ
เฮ้ยไงไง
ฮ่าฮ่าแน่จริงก็ขึ้นมาเด้
เฮ้ยเจ้าโนบิตะนี่อวดดีจริงๆฮะเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยจรวดพร้อมปล่อยตัวแล้ว
เอาเลย
สามสองหนึ่งปล่อยได้ สำเร็จ
อ่าเออจืดจืดจืดโนบิตะรอก่อนเถอะแก
มันไม่ง่ายแบบนั้นหรอก
เฮ้ยทำไร ตัดเชือก
อ่อย
ดีละงั้นต้องแบบนี้เนี่ย
เขาคว้างบอลจากบนเมฆใส่พวกผมนะครับ
เอ๊ะ
แถมไม่ยอมให้พวกผมขึ้นไปเล่นด้วยครับ
ผมว่าคนเราไม่ควรจะมีความคิดเห็นแก่ตัวแบบนี้นะครับจริง
ครับ
โนบิตะ กลับลงมาเดี๋ยวนี้นะ
โอ้ยโอ้ย โอ้ย แถมโกรธมากซะด้วยอะสิตอนเนี้ย
กลับก็ดีนะ พวกเราสนุกกันพอแล้วนี่
นนั่นสิเนอะ
อ๋อเหรออ่ะ
ไม่โนบิตะ
ฮะ
เล่นคลองเมฆไว้คนเดียวแบบนี้มันขี้โกงนี่นะ
เอาประตูไปที่ไหนก็ได้ออกมาสิพวกฉันจะขึ้นไปเล่นบ้างอ่ะ
จะจะรู้แล้วนะรู้แล้วเอ้าอึ๊บนี่
เออ ว้าว เย่เย่
ยอดเลยมีทั้งสระน้ำมีทั้งบ้านพัก
ตั้งชื่อที่นี่ว่าบ้านสวรรค์แล้วยึดเป็นของพวกเราสองคนไปเลยดีกว่าไม่ออกฮะดีจังเลย
โธ่เอ้ยทำให้ชาวบ้านเขาเดือดร้อนไปหมด
แหมเจอเมฆบังแดดทั้งวันเลย
ค่ะผ้าที่ตากไว้ก็ไม่แห้งเลยสักทีนะคะ
เอาเมฆไปให้พ้นเดี๋ยวนี้นะ
ไอ้พวกเด็กบ้านี่
ง่ายเฮ้ยจอม เบื่อ เอ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เผด็จการ
ดู สิบแปดต่อสองแพ้ยับเยิน ในสิบแปดแต้มที่เสียไปสิบห้าแต้มมาจากโนบิตะคนเดียวเพราะแกคนเดียวนั่นแหละ
สิบแปดลบสิบห้าก็เท่ากับ
สาม
โถ่เอ้ยงั้นทีมก็เราแพ้แค่สามต่อสองเองอะค่อยโล่งใจหน่อยที่ไม่ได้เป็นเพราะฉัน
หุบปาก ถ้าแกไม่พลาดแล้วก็เราคงเก็บได้อีกห้าแต้มแล้วรวมทั้งหมดก็เท่ากับยี่สิบแต้มสรุปก็คือแกนั่นแหละที่ทำให้ทีมของเราแพ้ไงเล่า
อย่างนั้นเหรอ
ฉันจะจับจะมาฝึกซ้อมใหม่เริ่มจากเมนูนรกการขว้างหนึ่งพันลูกเลย
แจ๋วไปเลยแต่ว่าฉันมีธุระ
หยุดนะบอกว่าให้หยุดยังไงเล่านี่แกไม่คิดอยากจะเก่งขึ้นมาบ้างหรือยังไงฮะโนบิตะ
เฮ้ยอย่าอย่าเก่งอยู่หรอกแต่ฉันเกลียดการซ้อมอ่ะ
บ้าหรือไงแกไอ้อย่า
โอ้ยเจ็บอ่ะเฮ้ย ไม่เอานะ เจ็บใจอ่ะทำไมฉันถึงต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วยอ่ะ
อ้าวเอาไปเพราะว่านายน่ะฝีมือไม่ได้เรื่องนะสิ ฉันจะช่วยเองนะถ้าไม่อยากเจอแบบนี้อีกก็ออกไปข้างนอกไปซ้อมกันเถอะไป
ไม่ไม่เอาฉันไม่ไป
อ่ะเหรอ
ปัญหามันอยู่ที่ใจแอนต่างหาก ใช่แล้วล่ะถ้าหากไม่มีใจแอนฉันก็ไม่โดนแบบนี้ เฮ้ยอยากให้อื่นจังเลย
เอ้ยนี่นายคิดแบบนั้นหรอกเหรอ
เอาก็มันจริงนี่นะทำไมมีเจ้าหมอนั้นสักคน
ถ้างั้นลองดูไหมเล่า
ฮะ
สวิชเผด็จการ
เผด็จการเหรอ
นี่คือสวิตช์ที่จอมเผด็จการในอนาคตสร้างขึ้นมาคำว่าจอมเผด็จการก็คือคนที่พยายามทำให้สังคมเดินตามความคิดของตัวเขาเองคนเดียวยังไงเล่า
ถ้ามีคนคิดไม่เหมือนเขามันจะเป็นไงเหรอ
อ่ะก็โดนลบอะสิเพื่ออุดมคติของตัวเองเขาจะใช้ไอ้นี่ลบคนที่ต่อต้านกับคนที่ขวางเขาทั้งหมดเลยล่ะ
ลบลบเหรอลบแบบไหนอะ
อ่ะก็ให้หายไปเลยไงแบบไม่เหลือร่องรอย เออเออพอดีเลยแฮะ อาจจะเออดิ
เฮ้ยเฮ้ยแล้วแล้วแล้วแมลงวันมันหายไปไหนอะ
เห็นไหมง่ายเห็นไหมง่ายใช่ไหมเล่าลบคนที่ขัดใจให้หมดเลย <laughs> ใช้ไอ้นี่ทำให้โลกเป็นอย่างที่นายต้องการเลยสิเอา
แต่ว่าการลบคนให้หายไปมันน่ากลัวนะ ขอฉันคิดดูก่อนก็แล้วกัน
เออเออได้เลยได้เลยค่อยๆคิดนะ
ใจแอนเป็นคนที่น่ารังเกียจก็จริง แต่จะให้ลบทิ้งมันก็น่าสงสารเกินไปนะ อ้ายเจ็บจังใครอะใครทำแบบนี้อะ
ฉันเองนี่แหละเมื่อกี้บังอาจวิ่งหนีฉันไปได้นะแก ถ้าไม่อยากขว้างหนึ่งพันลูกงั้นฉันจะตีแกแทนก็แล้วกัน หยุดนะ
พอที่เธอหน้าจะเป็นแบบนี้ขอยอมซ้อมเบสบอล
ให้ เอาไงนะ
ยังจะดีสักกว่า
หนวกหูนะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
ไปไหนฮะ โนบิตะแกเตรียมตัวได้เลยอย่าลูกที่หนึ่ง
อ่ะ ใจแอน หายไปซะ
อย่า
เฮ้ย เออ หายไปแล้ว หายไปจริงๆด้วย เฮ้ยตายแล้ว ทำเรื่องใหญ่ลงไปแล้วนะเราเนี่ย
อ้าโนบิตะ เป็นอะไรอะจ๊ะทำไมหน้าซีดจัง
ใจใจแอน ทำไงดีอะฉันลบใจแอนไปแล้วสิ
ใจแอนเหรอพูดถึงใครอะ
ฮะ ใจแอนก็คือใจแอนไงโกดะทาเคชิน่ะคนที่ตัวใหญ่ๆชอบแกล้งคนอื่นน่ะที่เรียนอยู่ห้องเดียวกับพวกเรายังไงเล่า
โอ้ยมีคนแบบนั้นอยู่ด้วยเหรอ
ชิซุกะก็เดือดร้อนเหมือนกันนี่นะ นี่ไง
<laughs> เพลงเพราะดีนะ
ไม่จริง มาได้จังหวะพอดีเลย
หืม
ครูครับครูครับ
เออเออฮะมีอะไรเลยโนบิตะ
เออคุณครูรู้จักโกดะทาเคชิใช่ไหมครับ
โกดะเอห้องเราไม่มีเด็กชื่อนี้นี่ที่ผ่านมาคุณไม่เคยสอนเด็กคนชื่อนี้เลยนะ
ฮะ อะอะไรเนี่ย นี่มากับฉันหน่อย
เออฮะเออเออเออไปไป
แปลก
ใจโกจัง
เอ้ยอาเจโนบิตะ
คือฉันอยากจะถามเรื่องพี่ชายของเธอหน่อยนะ
พี่ชายเหรอได้ค่ะ
ใครอย่างชั่วยังเป็นพี่น้องกันอยู่เหมือนเดิม
อ่ะคนนี้ไงล่ะพี่ชายของฉันน่ะ
นี่นะคือพี่ชายในอุดมคติของใจกดจังสินะจ๊ะ
เป็นคนที่ทั้งเท่ทั้งอ่อนโยนแล้วก็เป่าฟลุตเก่งด้วยถ้าจะมีพี่ชายแบบนี้มันก็ดีอะสิ
จะเป็นไปได้ยังไงกันเล่า พี่ชายของเธอน่ะขี้รังแก หน้าตาแบบนี้แล้วก็ถนัดเรื่องกินมากๆเลย
ใจหลายอ่ะ
โนบิตะขอโทษนะคือไม่จริงคือฉันพูดเล่นน่ะ ไม่ใช่ว่าหายไปแต่กลายเป็นคนไม่มีตัวตนตั้งแต่แรกเหรอ
โนบิตะ ถ้าทำพลาดอีกแล้วก็ฉันไม่รู้ด้วยนะ
เออเออ โอ๊ย
ต้องตีให้ได้นะ
Strike batter out
ไม่ใช่ความผิดของเราซะหน่อย ใครกันนะ
ฉันเองแหละ
สเนโอ
เกมวันนี้เราแพ้ก็เพราะโนบิตะนั่นแหละนะ
เอ๊ะ ในโลกที่ไม่มีใจแอนสเนโอเป็นคนคุมทีมเหรอ
นายจะต้องโดนลงโทษฝึกขว้างพันครั้งแต่ถ้าไม่อยากฝึกแล้วก็ฉันจะตีนายแทนเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่นะ
ทำไมเหมือนกันเปียบเลยอ่ะ
เอาละนะ
หยุดบอกแล้วไงว่าฉันไม่ชอบแบบนี้
ไม่ดูหูนะลูกทีนึง
อ้าย
นะหาไปเลย
อ๋อแล้วสเนโอ อีกแล้วเหรอ ไม่ไม่ใช่ความผิดของฉันนะ ฉันไม่ใช่เจ้านี่อีกแล้วรีบคืนโดราเอมอนดีกว่า
เน่โนบิตะ
การแข่งวันนี้ที่พวกเราแพ้ก็เพราะนายรู้ไหม
ใช่
ขอสักทีจะได้ไหมเดี๋ยวปั๊ดลุกให้หมดเลย
อะไรอะไรเหรอ
โอ้ยแต่ละคนแต่ละคน
โนบิตะการบ้านก็ไม่ทำมัวออกไปเล่นที่ไหนมา
ขอร้องแล้วครับอย่าทำให้ผมโมโหจะได้ไหม
เฮ้ยจะให้ใจแอนกับเซเนโอที่ถูกลบไปกลับมาเหมือนเดิมเหรอโอ้ยทำไม่ได้หรอก มันไม่ใช่มายากลนะ
เฮ้ยไม่จริงอ่ะ
รีบๆลืมมันไปซะเถอะ
โอ้ย น่ากลัวจริงๆพอหัวเสียแล้วเผลอกดเอาง่ายๆเลยไม่รู้ด้วยแล้ว
โนบิตะนี่ไม่เอาไหนเลยนะ
ให้ตายสิเด็กอย่างเรานี่มันใช่ทั้งตา
ทั้งแย่ทั้งขี้แย่โนบิตะขี้แย่
พอทีเหอะฉันไม่อยากจะกดสวิตช์แล้วนะ
แต่ถ้าคนที่นายเกลียดหายไปมันก็น่าจะดีใจใช่ไหมเล่า
ไม่จริง
โกหกทั้งเพ
แม้แต่โดราเอมอนหยุดนะทุกคนรวมหัวกันแกล้งฉันชัดๆเลยหายไปไหนหมดกันน่ะทุกคน อ๋อ เอ้า เอ๊ะ อืม รู้สึกมันเงียบผิดปกติฮะ แม่ครับ โดราเอมอน แม่ครับ แม่ครับ ปกติเอาแต่ว่าเราแท้ๆเราดันทำซะเอง เฮ้ยฮะเหรอเอ้ย ไม่มีใครอยู่เลยเหรอ ทุกคนคงอยู่ที่ลานกว้างละมั้งต้องใช่แน่ๆเลยนี่ขอฉันเล่นด้วยคนสิ ชิซุกะมาเล่นกันเถอะนะ ชิซุกะ ชิซุกะนี่ถ้าอยู่ช่วยตอบหน่อยสินี่ออกมานะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับมีใครอยู่บ้างไหมครับ มีใครอยู่บ้างไหมครับ สวัสดีครับมีใครอยู่บ้างไหม ต้องถามพ่อทำไมไม่รับสายอ่ะ ไม่มีแม้แต่เงาของคน ที่นี่ด้วย ที่นี่ด้วยที่นี่ก็ด้วยทำไงดีล่ะ เราลบผู้คนทั้งโลกไปซะแล้วทำเรื่องร้ายแรงลงไปแล้วเหรอเนี่ย แล้วไงอะ ก็เราตัดสินใจทำเองนี่นะ คิดแง่บวกเอาไว้ดีกว่าไม่มีเพื่อนที่ชอบดูถูกเราอีกแล้วแม่กับคุณครูจอมขี้บ่นก็ไม่อยู่แล้วด้วยต่อไปนี้เราจะทำอะไรที่ไหนก็ไม่มีใครว่าแล้ว <laughs> ดีละ อยากนอนแบบนี้สักครั้งมานานแล้ว ต่อไปที่นี่คือสถานีโนบิตะ เป็นตึกที่น่าเกรงขามจริงๆ ใช้เป็นห้องนอนกลางวันของเราละกัน <laughs> โลกทั้งโลกกลายเป็นของฉันแต่เพียงผู้เดียวแล้วฉันคือเจ้าเผด็จการชัยโย <laughs> ไม่มีรายการอะไรเลยเหรอแต่ก็ไม่น่าแปลกหรอกเนาะ พอทำอะไรก็ได้อย่างที่ต้องการแล้ว ดันไม่มีเรื่องที่อยากจะทำซะงั้น รู้งี้เหลือโดราเอมอนเอาไว้สักคนก็จะดีหรอก โอ้ยหิวข้าวแม่ครับ เออเออ ต่อให้เยอะแค่ไหนก็มีเงินจ่ายอยู่แล้วว้าวน่าอร่อยจังเลย อ้าม จะกินแต่ของโปรดล้วนๆเลย ดื่มน้ำผลไม้ที่ชอบด้วย ของหวานสูตรพิเศษเสร็จแล้วอ้าม อ้าม เออ กินต่อไปไม่ไหวแล้ว เอาละมาเลย สุดยอดเห็นไหมล่ะ อ่ะ ไม่ได้สุดยอดเลยสินะ ก็อยู่ว่างๆนี่เนาะ นี่นะ โอ้ยเจ็บ ฮึบ ฮึบ ฮึบนี่นะ ฮึบ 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 ฮ่าสำเร็จตรงเป้าเลยต้องมันซ้อมอย่างที่โดราเอมอนบอกจริงๆนั่นแหละ ต่อไปเราก็จะไม่โดนใจแอนกับซานิโอดูถูกเอาอีกแล้ว เออ กลับมาแล้วครับ มีแต่บ้านเราเปิดไฟอยู่บ้านเดียวเหรอ วันนี้เปิดไฟนอนทั้งคืนดีกว่า เฮ้ยไฟดับเหรอฮะ ฮะ โอ้โอ้ย ถึงจะโทรศัพท์ไป ก็ไม่มีใครรับอยู่ดีอะ ช่วยออกมาหน่อยสิจะเป็นใครก็ได้ใจแอนก็ได้ ช่วยออกมา หน่อยเถอะ เหลือคนเดียวแบบเนี้ย ฉันจะอยู่ได้ยังไง
ถ้าไม่พอใจแล้วลบคนโน้นคนนี้ไปเรื่อยๆมันก็จะกลายเป็นแบบนี้แหละเข้าใจหรือยังเล่า
เข้าใจแล้วล่ะเอ๊ะ โดราเอมอนทำไมถึง
อืม <laughs> ที่จริงแล้วสิ่งเนี้ยมันถูกคิดค้นขึ้นมาเพื่อใช้สั่งสอนพวกเผด็จการนะนะ ทำให้เหมือนเดิมนะนะ
ฮะ
ฮ่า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 
ว้าว
ทำตัวเผด็จการนะมันไม่ดีเลยใช่ไหมเล่า
ใช่ อืม
อะเจ้ากากนั่นกำลังซ้อมอยู่อะ
เออเจ้าเอ้า
เฮ้ยเขาน่าพยายามให้ดีล่ะจะได้ไม่โดนชกอีกนะเจ้ากากเอ้ย
มีคนบ่นโน่นบ่นนี่แล้วสนุกกว่าเนอะ
เออเจ้าเอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเสนอออกแล้วก็ไปซ้อมกันปะ
ได้เลยเอ็น
อ่ะนี่แน่
โนบิตะพยายามเข้านะ
โอเคโอเค
โอ้ยอดเลยเอาโอ้โหรับได้สวยมาก
เฮ้ย
สวยมาก
เลย
เจ๋ง
สวยมาก
เจ๋งเป้งเฮ้ยรับได้ไงเนี่ย
ดีละอีกลูกหนึ่งนะ